สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยามเช้า เข้ามาคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะป้าทิพย์ Channel ค่ะ สนับสนุนทางช่องด้วยนะคะ มาดูเขา
จะได้เพาะใหม่เนาะ
ได้โชคแล้วมาแก้บนค่ะ
เรียกว่าขายได้ยันไข่ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ขายได้ยันไข่
ค่ะ แก้บนนะคะค่ะ
เพาะไก่ชนขายนะครับ
ที่หลักกิโลเฮียน
มา
ตะเซตะจันยายมีค่ะ
บนด้วย
ค่ะ
ขายไก่ให้ เกินนะได้เยอะเกินคาด
อืม
มันตรงเงินตรงทอง
ค่ะ มาตามดูนะคะ ได้หลัก
นะ รถคันไหนอยู่ไหนจอดอยู่ไหนเนาะกันนี่เนาะ จอดอยู่ข้างนอกบอก
โอ้ได้หลัก
ว่าตัวนี้เป็นทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์แต่กะมันก็ตรงกันอยู่กับเลข 24 ตรงกันกับรถใหญ่อยู่
อืม อ่ะ มารุ้นเลขธูปจะตรงกับเลขทะเบียนรถหรือไม่
ค่ะ โอ้ได้โชคหลักแสนหรือหลักล้านเนาะนี่เนาะค่ะ
ลักล้านไปแล้วจักสิแม่นเนาะ
ที่ ค่ะ
จนตายายเรา
เอาเสียบบางไหน
โอ้
เก็บหู
เสียบในหมู
น้ำหมูเลย
หมูไว้
อืม
จมูกเลยครับ
ค่ะ
เบิ่งเบิ่งมาเบิ่งนักกันนี่วะ
อืม
เลขที่หัวหมู
มาแต่ใส่เนาะค่ะเนาะ
โอ้ยมาอยู่ใกล้อยู่พูนสนมพูน
อ๋ออยู่สนม โอ้บ่ไกลดอกสนม
ไอ้อยู่
มาจากสนมบ่ครับ
<laughs>
เออด
สนม
นมาแล้วนี่ มาขอโศกขอลาน้ำเพิ่นแหละ
ใกล้ๆแยกๆ
เออ
อืม
ถูกแก้โตครับเนี่ย
ผมไอ้เบิ้นขายไก่ครับ
อ๋อเบิ่งไกลๆอ๋อ
ขายไก่ตี
อืม
ครับ
กี่วัน
ขายไก่ได้ 100
ใช้เวลาอยู่ครับใช้เวลาเดือนอยู่
ตัว
ใช้เวลาแค่เดือนเดียว
เดี๋ยวให้เห็น
นะครับขายไก่ได้เป็นร้อยๆ
ขายไก่ตี
ถ่ายลงนี่
ตัวใช้เวลาภายในเดือนเดียว
โอ้ ได้เงินเป็นล้าน
งวดนี้ก็จะเลขทูบกับ
3 2 4เลขในใจ
หนุ่มเรื่องเฮงนะครับอยู่ใกล้ๆนี่เองอยู่ใกล้ๆกันนี่เองครับมาลุ้นครับมาลุ้น
เบอร์สนม ค่ะ อ๋อ
เด็กเครื่องเลย
ตามหาแนวทาง
จากภาค 7นะครับผู้ชมทุกใจ
โอ้ย มันจะตอน เอาท่าให้นี่ค่ะ จะตอนนั่นเทียตอนตา
ใช่ละ โอ้
ลงมาอีก เห็นปะ
อย่าซูมลายผด
ค่ะ997
ครับ
ค่ะ997ค่ะ
ชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนเจ็ดแน่นอน
997นะคะ
เจ็ดมาเต็มครับ
ได้
997ชัดเจน
ค่ะ
ชัดเจนชัดเจนครับ
จาก
997
มาถ่ายเอาให้
ผู้โชคดี
997โอ
สนม้ค่ะ
เอา ไปลุ้นรางวัลกันดีกว่า
997 นะคะรอลุ้นต่อไปนะคะ
อ่ะมาแล้วนะครับเลขจาก
รอลุ้นรางวัลหยิบจับลอตเตอรี่นะคะ งวด
หนุ่มดวงเฮงจะมาขอบนขายไก่ได้ เป็นร้อยๆตัวภายในเดือนเดียววันนี้ให้โชค
ขายไก่ ตีได้เป็นร้อยๆตัว
ตาทีตาจันให้โชคแล้วนะครับ997นะครับเอาไปดูลอตเตอรี่กันมีไหมเนาะลอตเตอรี่997 นี้น่าจะมีอยู่นะ
ในเดือนเดียว ค่ะ มาบนไว้ ขายได้เงินเป็นล้านค่ะ
เนาะ
หลักล้าน997นะคะเลขธูป ลืมนะคะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะทุกท่าน ที่เข้ามานะคะป้าทิพย์ Channel ค่ะขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไปเป็นแนวทางนะคะหยิบจับลอตเตอรี่นะคะ997ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาแล้ว สนับสนุนทางช่องป้าทิพย์ Channel ค่ะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะขอให้ท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะคะสุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ